นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านส่วนใหญ่ในหมู่บ้านแห่งนี้ นอกจากจะออกป่าล่าสัตว์กันแล้ว พวกเขายังมีอาชีพเลี้ยงสัตว์อีกด้วย ซึ่งสัตว์ที่เลี้ยงก็มีทั้งแพะและแกะ เมื่อแพะและแกะของพวกเขาโตเต็มที่ ชาวบ้านก็จะฆ่ามัน และนำเนื้อมาตากแห้ง รวมทั้งสัตว์ป่าชนิดอื่นที่หามาได้ พวกเขาก็จะนำมาตากแห้งเช่นกัน ซึ่งในแต่ละบ้าน ทุกคนก็จะทำหน้าที่เหมือนๆกัน โดยผู้ชายจะมีหน้าที่ออกป่าล่าสัตว์ เลี้ยงสัตว์ และฆ่าชำแหละสัตว์เลี้ยง ส่วนผู้หญิงก็จะทำหน้าที่ปลูกผักและหาของป่า รวมทั้งคอยทำเนื้อตากแห้ง และเฝ้าดูเนื้อตากแห้ง จนได้เนื้อที่แห้งดี เมื่อชาวบ้านแต่ละหลังได้เนื้อตากแห้งมากพอแล้ว พวกเขาก็จะแบ่งเก็บไว้กินในครอบครัว ส่วนที่เหลือก็จะนำไปขายที่ต่างหมู่บ้าน และไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก ซึ่งเป็นดงไม้ใหญ่ ที่นั่นมีนกกาอยู่ตัวหนึ่ง มันเป็นกาที่หลงฝูงและบินหากินมาเรื่อยๆ จนมาถึงที่หมู่บ้านแห่งนี้ นกกาตัวนี้เป็นนกที่เจ้าเล่ห์ และไม่เคยรักพวกพ้องของตัวเอง มันจึงถูกขับไล่ให้ออกหากินตัวเดียว และนกกาตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะคิดว่าตนเองนั้น ทั้งเก่งและสามารถหากินได้โดยที่ไม่อดตาย มันเลยบินหากินมาเรื่อยๆ แต่ไม่ว่าจะไปพักหากินที่ใด มันก็จะอยู่ได้ไม่นานนัก และต้องรีบบินจากไป เพราะด้วยความเจ้าเล่ห์ของตัวเอง จึงทำให้ไม่มีความจริงใจกับนกชนิดอื่น และเห็นแก่ตัว รวมทั้งเห็นแก่กินด้วย ทุกครั้งที่พบปัญหา นกกาตัวนี้ไม่เคยเจ็บตัว หรือถูกทำร้ายจนเจ็บหนักรุนแรง หนักที่สุดก็แค่ถูกปาด้วยไม้ หรือยิงด้วยหนังสติ๊ก แต่ก็ไม่เคยโดนจุดสำคัญของร่างกาย ที่จะทำให้มันต้องเจ็บหนัก เจ้านกกาตัวนี้เลยมั่นใจในตัวเอง และคิดว่าตัวเองนั้นฉลาดพอที่จะเอาตัวรอดได้ หลังจากที่มันถูกไล่ออกมาจากหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มันก็บินตรงมายังหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ทำเนื้อตากแห้ง เพราะมันได้กลิ่นเนื้อลอยมาตามลม มันจึงมาอาศัยอยู่ที่ดงไม้ใกล้กับหมู่บ้าน และคอยซุ่มดูกิจกรรมของชาวบ้าน จนได้รู้ว่าในช่วงสายๆของทุกวัน ผู้หญิงของแต่ละบ้าน จะนำกระจาดใส่เนื้อออกมาตากแดด และผู้ชายส่วนใหญ่จะออกไปล่าสัตว์ เพราะที่หมู่บ้านแห่งนี้ จะทำเนื้อตากแห้งกันอยู่บ่อยๆ และทุกครั้งที่มีการฆ่าแพะและแกะ ก็จะมีเศษเนื้อชิ้นเล็กๆที่ชาวบ้านแต่ละหลังนำไปทิ้งไว้หลังบ้าน ซึ่งถือเป็นอาหารอันโอชะ ของเจ้านกกาตัวนี้เลยทีเดียว เจ้านกกาคิดว่าตัวเองนั้นแสนโชคดี ที่บินมาเจอแหล่งอาหารณหมู่บ้านแห่งนี้ เพราะมันสามารถบินออกไปจิกกินเศษเนื้อที่หลังบ้าน เก็บกินได้ตลอดเวลา จนมันอิ่มหนำสำราญ พอกินอิ่มแล้ว มันก็จะบินกลับไปนอนอยู่ที่ดงไม้ และการออกไปจิกเศษเนื้อที่หลังบ้านนั้น ทำให้ชาวบ้านบางคน ได้เห็นเจ้านกตัวนี้บินโฉบไปมา คอยจิกเก็บเศษเนื้อเน่าอยู่บ่อยๆแต่พวกเขาก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ เพราะเศษเนื้อเหล่านั้น ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับพวกเขาแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่เจ้านกกากำลังบินไป เพื่อจะหากินเศษเนื้อตามปกติ เพราะมันได้บินผ่านกระจาดใบใหญ่ที่ชาวบ้านตากเนื้อเอาไว้ กลิ่นเนื้อที่ชาวบ้านทำมาอย่างดี และตากแดดจนได้กลิ่นหอมโชยออกมา ทำให้เจ้านกกาบินไปด้วยความลังเล และด้วยมันเป็นนกกาที่เจ้าเล่ห์อยู่แล้ว มันเลยแอบจิกเนื้อตากแห้งมาชิ้นหนึ่งซึ่งไม่ใหญ่มากนัก และตอนที่กำลังจะบินกลับไปที่ดงไม้นั้น มันก็ต้องตกใจ เพราะเจ้าของบ้านได้เดินออกมา แต่มันก็โผล่เข้าไปซุกตัวอยู่ในดงไม้ได้ทัน และแอบดูผู้หญิงคนนั้น เมียงมองอยู่ที่ข้างกระจาด เจ้านกกามองลุ้นด้วยความตื่นเต้น แต่พอผู้หญิงคนนั้นเดินกลับเข้าบ้านไป โดยที่ไม่ได้เอะใจ ว่าเนื้อได้หายไปชิ้นหนึ่ง เจ้านกกาจึงรู้สึกยินดี และจิกกินเนื้อชิ้นนั้นอย่างเอร็ดอร่อย โอ้ เนื้อตากแห้งนี่มันช่างอร่อยเสียจริง ต่อไปนี้ ข้าจะไม่กินเศษเนื้อพวกนั้นอีกแล้ว เจ้านกกาที่ทั้งเจ้าเล่ห์และละโมบ จึงคิดจะลักขโมยเนื้อตากแห้งของชาวบ้านมากินแทนเศษเนื้อที่ถูกเททิ้งไว้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว เศษเนื้อที่ชาวบ้านเททิ้งไว้ ก็ดีมากแล้วสำหรับนกกาตัวนี้ และมันสามารถอาศัยอยู่กินที่หมู่บ้านแห่งนี้ ไปได้อีกนานเลยทีเดียว แต่เพราะมันอยากกินเนื้อตากแห้งดีๆ มันเลยคิดแผนเจ้าเล่ห์ขึ้นมา เพื่อที่จะไม่ให้ใครจับได้ ว่ามันกำลังจะขโมยเนื้อตากแห้งมากิน จากนั้นมาเจ้านกกาก็เริ่มขโมยเนื้อตากแห้งของแต่ละบ้าน ที่ตากไว้ในกระจาด โดยมันจะคอยซุ่มดูอยู่ จนเห็นว่าบ้านหลังไหนปลอดคน มันก็จะบินโฉบไปจิกชิ้นเนื้อ และรีบบินกลับเข้าดงไม้ด้วยความรวดเร็ว และมันจะไม่ขโมยเนื้อของบ้านใดบ้านหนึ่งซ้ำอีก แต่มันจะขโมยไปเรื่อยๆ หลังโน้นบ้าง หลังนี้บ้าง จนกระทั่งชาวบ้านเริ่มเห็นถึงความผิดปกติ เจ้านกกาเลยคิดแผนการใหม่ เพื่อที่จะให้การขโมยเนื้อของตัวเองนั้น ยังคงราบรื่น โดยมันจะแอบขโมยเนื้อตากแห้งในกระจาดของบ้านนี้ ไปใส่ไว้ในกระจาดของบ้านนั้น และแอบขโมยมากินทีละชิ้นสองชิ้น จนชาวบ้านเข้าใจผิด คิดว่าเพื่อนบ้านแอบขโมยเนื้อตากแห้ง ก็เลยทะเลาะกันจนเป็นเรื่องเป็นราว ส่วนเจ้านกกา เมื่อทำให้ชาวบ้านทะเลาะกันแล้ว มันก็กระหยิ่มยิ้มย่อง และจิกกินเนื้อแห้งที่ตัวเองขโมยมาเก็บไว้ อย่างสบายอกสบายใจ ทะเลาะกันเข้าไป ไอ้พวกชาวบ้านโง่เง่า เจ้านกกายังคงขโมยกินเนื้อแห้งเรื่อยมา เพราะคิดว่าชาวบ้านคงจะจับไม่ได้ แต่ในวันหนึ่ง ในขณะที่เจ้ากากำลังจิกเนื้อแห้งชิ้นหนึ่ง และกำลังจะบินหนีไปที่ดงไม้ จู่ๆก็มีชาวบ้านเหวี่ยงตะข่ายมาใส่ จนมันร่วงลงไปนอนนิ่งอยู่บนพื้น โดยมีตะข่ายคลุมตัวมันอยู่ ตายแล้ว ข้าต้องตายแน่เลย เจ้านกกาตกใจอย่างสุดขีด และพยายามดิ้นหนี เพื่อจะออกจากตะข่ายให้ได้ และได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนด่าทอมัน บางคนก็พูด ว่าเคยเห็นมันมาจิกกินเศษเนื้อทิ้งที่หลังบ้าน เออ ข้าก็เห็นเหมือนกัน แล้วไม่ได้ไล่ด้วย เพราะเห็นว่ามันกินเศษเนื้อที่ทิ้งแล้ว แต่นี่ขโมยเนื้อตากแห้ง แถมยังทำให้พวกเราเข้าใจผิดกันอีก จากนั้นเจ้านกกาก็ถูกชาวบ้านทุบตี แต่มันก็ยังโชคดีที่ดิ้นรนบินหนี จนหลุดออกมาจากตะข่ายได้ เจ้านกกาเจ้าเล่ห์รวบรวมแรงที่เหลืออยู่ บินหนีออกไปจากหมู่บ้านแห่งนั้น โดยไม่คิดชีวิต จนมาถึงที่ลำธารแห่งหนึ่ง แล้วมันก็ร่วงเพลอยู่บนโขดหินข้างลำธาร เจ้านกกาค่อยๆพาร่างอันบอบช้ำ ลงไปกินน้ำที่ลำธาร เพื่อให้ตัวเองได้มีเรี่ยวแรงและมีกำลังมากขึ้น เจ้าพวกใจร้าย ข้าขโมยกินแค่นี้ ทำเป็นโกรธเคือง เจ้านกกาพร่ำบ่นไปเรื่อย ในระหว่างที่กินน้ำจากลำธาร และมันก็ได้พักอยู่ที่ข้างลำธารจนเริ่มหายเหนื่อย แล้วก็เริ่มบินต่อไป เจ้านกกาบินไปเรื่อยๆและหากินไปตามประสา แต่ตลอดเส้นทางที่บินผ่านอยู่นานนับเดือนนั้น ก็ไม่มีอาหารอร่อยๆจำพวกเนื้อให้มันได้กินเลย เจ้านกการู้สึกหิวมาก และโหยหาอยากจะกินเนื้อที่แสนอร่อย จนกระทั่งวันหนึ่ง มันได้บินไปถึงริมแม่น้ำสายใหญ่ และไม่ไกลจากแม่น้ำ ก็มีหมู่บ้านของชาวประมง อยู่รวมกันหลายหลังเลยทีเดียว เมื่อเจ้านกกาเห็นแบบนั้น มันก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมา และคิดว่าที่หมู่บ้านชาวประมงแห่งนี้ คงจะมีอาหารอร่อยๆให้มันได้กิน มันเลยรีบบินตรงเข้าไป แต่ไม่นานนัก มันก็ต้องบินหนีกลับมายังทิศทางเดิม เพราะได้มีฝูงนกพิราบไล่จิกตีมัน เจ้านกกาบินหนีไปที่ต้นไม้ใหญ่ และแอบอยู่ในพุ่มไม้นั้น ออกไปให้พ้นเลยนะ ไอ้นกกาไม่ดี เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าไม่ดี ก็สันดานนกกาเช่นเจ้า ไม่มีความจริงใจดอก อย่าได้เข้ามาในเขตของพวกข้า เมื่อนกพิราบขู่นกกาแล้ว พวกมันก็บินกลับไป และไปจิกกินเนื้อปลาแห้งที่ชาวประมงคนหนึ่งนำมาเทไว้ให้ อย่างอร็ดอร่อย นกกาที่แอบอยู่ในพุ่มไม้ เมื่อได้เห็นภาพนั้น มันก็อยากกินขึ้นมาบ้าง และคิดหาหนทาง ว่าจะทำอย่างไร ที่มันจะได้มีโอกาสกินเนื้อปลาแห้ง ในทุกๆวันเจ้านกกาก็จะเห็นชาวประมงคนนั้น นำเนื้อปลาแห้งมาเทไว้ให้เหล่านกพิราบ ได้กินจนอิ่มหนำสำราญกันทุกตัว จนวันหนึ่ง เจ้านกกาได้พูดคุยกับนกพิราบตัวหนึ่งที่ยอมเจรจากับมัน เจ้ากาเลยได้รู้ว่าชาวประมงใจดีคนนั้น เป็นชาวประมงที่เก่งมาก และหาปลาได้มากมาย แถมเขายังเป็นคนรักนกอีกด้วย โดยเฉพาะนกพิราบ ในทุกๆวันเขาจึงนำเนื้อปลาแห้งมาเทไว้ให้ นกพิราบตัวนั้นยังบอกกับนกกาอีกว่าพวกตนคงจะอยู่ที่นี่กันอีกไม่นาน เมื่อนกกาได้ยินแบบนั้น มันก็หูผึ่ง และได้เอ่ยถามเจ้านกพิราบตัวนั้น แล้วพวกเจ้าจะไปไหนกันหรือ อยู่ที่นี่อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ดี พวกข้าต้องตามหาฝูง ได้ข่าวว่าบินไปทางทิศโน้นแน่ พอเจ้านกกาได้ยินอย่างนั้น มันก็มีความคิดเจ้าเล่ห์ผุดขึ้นมาในหัวทันที เพราะมันคิดว่าถ้านกพิราบไปจากหมู่บ้านชาวประมงแล้ว และตัวมันเองได้ปักหลักอยู่ที่นี่ มันก็คงจะสุขสบาย เจ้าบอกว่าเจ้ากำลังตามหาฝูงอยู่หรือ ตอนข้าบินผ่านมา ข้าเห็นฝูงพิราบบินอยู่ทางภูเขาด้านโน้นแน่ จริงหรือ งั้นข้าจะรีบไปบอกหัวหน้าของข้า นกพิราบตัวนั้น ได้รีบบินไปหาฝูงของมันที่หมู่บ้านชาวประมง เวลาผ่านไปไม่นานนัก ฝูงนกพิราบทั้งหมดก็ได้บินมาหาเจ้านกกา และหัวหน้านกพิราบเองก็ไม่ชอบขี้หน้านกกาอยู่แล้ว จึงได้สั่งให้นกกาบินนำทางไป เจ้านกกาเมื่อได้ยินคำสั่งก็รู้สึกเซ็ง เพราะมันไม่ได้อยากจะบินไปด้วยเลย แต่เพื่อให้แผนการได้ดำเนินต่อไป มันก็จำใจต้องบินนำหน้าไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่กำลังบินนำทางไปนั้น เจ้านกกาก็คิดไปด้วยตลอด ว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้แผนการสำเร็จ มันเลยบินไปที่ภูเขาแห่งหนึ่ง และบอกกับหัวหน้านกพิราบ ว่ามันเห็นฝูงนกพิราบที่นี่ ตอนที่บินผ่านไป เจ้าโกหก ไหนล่ะพี่น้องของข้า ข้าไม่ได้โกหก วันนั้นที่ข้าบินผ่านไป ข้าเห็นจริงๆนะ ฝูงนกพิราบเลยตกลงกันที่จะบินตามหาฝูงต่อไป ซึ่งสิ่งนั้นก็เข้าทางเจ้านกกา มันเลยขอแยกทางและทำทีบินจากไป แต่พอบินหายไป จนไม่เห็นฝูงนกพิราบแล้ว เจ้านกกาก็บินวกกลับไปที่หมู่บ้านชาวประมง และพอไปถึง มันก็บินตรงไปกินเนื้อปลาแห้ง ที่ชาวประมงคนนั้นนำมาเททิ้งไว้ และในทุกๆวันหลังจากนั้น เจ้านกกาก็อร็ดอร่อยกับเนื้อปลาแห้ง จนมันแทบจะอาเจียนออกมา เพราะมีเนื้อปลามากมายให้มันได้กิน แต่ในวันหนึ่ง เจ้านกกาได้แอบเข้าไปในบ้านของชาวประมงคนนั้น และภายในบ้านของชาวประมงก็เต็มไปด้วยปลาแห้งตัวโตๆดูน่ากินไปหมด มันเลยคิดจะแอบเข้าไปกินเนื้อปลาแห้งดีๆพวกนั้น เมื่อหาช่องทางเข้าไปได้สะดวกแล้ว นกกาเจ้าเล่ห์ ก็เข้าไปแอบกินเนื้อปลาแห้งของชาวประมงคนนั้นอยู่เสมอ เพราะเนื้อปลาแห้งถูกเก็บเอาไว้มากมาย ทำให้เจ้านกกาไล่จิกไล่กินไปทั่ว และไม่เคยกินหมดเลยแม้แต่ตัวเดียว จึงทำให้ปลาแห้งเหล่านั้นมีรอยพรุนไปทั่ว เจ้านกกาเจ้าเล่ห์ ได้เข้าไปขโมยกินเนื้อปลาแห้งอยู่นานหลายวัน และยิ่งย่ามใจ เพราะไม่เคยเห็นชาวประมงคนนั้น เข้าไปป้วนเปี้ยนในห้องที่เก็บเนื้อปลาแห้งเอาไว้ แต่เพราะมันชะล่าใจ เลยทำให้ถูกจับได้ในวันหนึ่ง เมื่อชาวประมงจับเจ้านกกาเจ้าเล่ห์ได้ เขาก็นำมันไปขังไว้ในกรง และปล่อยให้มันอดอาหารอยู่นานหลายวันเลยทีเดียว เจ้านกกาถูกขังอยู่อย่างหิวโหย และมันคิดว่าชาวประมงคงจะไม่ทำร้ายมัน พอนกพิราบตัวที่มันคุยด้วย บอกว่าชาวประมงคนนี้ใจดีมาก แต่แล้วทุกสิ่งก็ไม่เป็นไปอย่างที่เจ้านกกาเจ้าเล่ห์คิด ชาวประมงโกรธมากที่มันไปจิกกินเนื้อปลาจนเสียหายหมด เพราะเขานั้นได้นำเนื้อปลาบางส่วนไปเทไว้ให้กินแล้ว แต่เจ้านกกากลับไม่กิน ซ้ำยังมาขโมยกินเนื้อปลาในบ้านของเขาอีก ด้วยความโกรธ ชาวประมงเลยถอนขนเจ้านกกาเจ้าเล่ห์จนหมด และพาตัวมันไปทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ เจ้ามันนกเจ้าเล่ห์ เห็นแก่กิน ไม่รู้จักพอ สมควรแล้วที่จะเป็นนกไร้ขน พูดจบ ชาวประมงคนนั้นก็หันหลังเดินจากมา โดยไม่ได้ใส่ใจเจ้านกกา ที่นอนไร้เรี่ยวแรงอยู่ที่ใต้ต้นไม้